เมื่อวานนี้ต้องขอบอกว่าผมขับรถตระเวนไปรอบเมืองกับแท็คภรัณยู เราพนันกันไว้ประมาณ หกเจ็ด เดือนที่แล้ว ตอนไปถ่ายเกิดมาคุยที่มาลดีฟส์แท็กบอกว่าพี่วู้ดดี้คนอย่างพี่เนี่ยไม่มีวันมีซิกแพค
เออ อ๋อ
พูดอย่างนี้เลยผมก็เลยซุ่มไง
อืม
หกเดือนที่ผ่านมาก็พยายามทำให้ร่างกายมันดูดีขึ้น ปรากฏเมื่อวานนี้ก็นัดกับเขาแล้วก็ถกเสื้อให้เขาดูซิกแพคแล้วเขาก็ต้องทำตามสัญญาก็คือ เขาจะซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ผม
ครับ
โดยไม่ใส่อะไรเลย ยกเว้นกกนตัวเดียวตระเวนไปรอบเมือง
โอ้โห
เฮ้ย แล้วใส่กกนอย่างนี้จริงๆเหรอว่าตำรวจ
ตัวเดียว
ขับรถไปตรง
ไม่จับ
จริงๆ
ไหนวะ
และต้องขอบอกว่าไปตามเออพหล
เหรอ
ครับ
เอ่ยอนุสาวรีย์เอ่ยสาวๆนี่เข้ามากรี๊ดเลยนะ
มันไม่เข้าข่ายอนาจารเหรอ
ไม่ไม่ไม่ถ้าใส่กางเกงในอ่ะยังโอเคแต่ถ้าถอดหมดอ่ะอันนั้นอ่ะโดนปรับ
เอาได้ โอ้
ได้ไม่ควรไม่ควร
แต่เมื่อวานนี้สาวๆเนี่ยวิ่งเข้ามาอยาก
ก็กล้าเนาะ
อยากจะให้แท็กถอดกางเกงในให้ได้เลย
มีเหรอคะเธอ
โอ้
จะบ้าเหรออย่างนี้
ผู้หญิงเลย
นี่เหรอ
นี่เองจริงเหรอ
โอ้โห เยอะมาก
โอ้ตายเนี่ยเนี่ยเนี่ยอัลตร้าโมด้าเนี่ยแหละเนี่ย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 
นะฮะ ก็ถือว่าก็ถือว่าทำตามสัญญากันแล้วนะฮะนายเจ๋งมากแท็คภรัณยูเออ
เอออ่า
ตื่นมาคุย